วันนี้บรรดาญาติโยมทั้งหลาย ก็ได้มาถวายภัตตาหารเพล ถวายเครื่องสังฆทาน รักษาศีลธรรม เจริญภาวนา วันนี้ก็เป็นวันพิเศษ คุณโยมลักษณะก็ได้มาถวายภัตตาหาร เครื่องสังฆทานจตุปัจจัย ในวาระวันคล้ายวันเกิดของตน ก็ถวายภัตตาหารมาก็ 30 กว่าปี ไม่ใช่น้อยๆ นะ ถวายภัตตาหารมา 30 กว่าปี ปีหนึ่งเท่าไหร่ อาทิตย์หนึ่งต่ำสุดก็ <coughs> 15 20 ชีวิต ถ้าต่ำสุด ถ้ามีงานเทศกาลพิเศษก็มากกว่านั้นเสียอีกด้วย ก็ขออนุโมทนาที่มีศรัทธาถวายภัตตาหารถึง 30 กว่าปี ก็ให้ได้มีโอกาสถวายภัตตาหารอีกต่อไป <coughs> หลายหลายสิบปีก็แล้วกัน
สาธุ สาธุ สาธุ
พระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่า สัพเพ สัตตา อาหารฐิติกา สัตว์ทั้งหลายอยู่รอด มีชีวิตอยู่ต่อได้ก็เพราะอาหาร ถ้าขาดอาหารก็เป็นไงบ้าง ทานอาหารมื้อหนึ่งนี่สามารถต่อชีวิตได้ 7 วัน ต่อ 7 วัน ผู้ที่ได้รับประทานอาหาร ได้ฉันภัตตาหาร ก็ได้มีผลประโยชน์ห้าประการทันทีทันใด เราทำอย่างไรก็ย่อมได้ผลอย่างนั้น เจ้าภาพภัตตาหาร ก็ย่อมได้อานิสงส์ผลประโยชน์ห้าประการเช่นกัน ก็ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาแล้วนะ เรื่องของพระอาหารนี้ ถ้าพูดจริงๆอาตมาก็ <coughs> นับถือ นับใจศรัทธา ของญาติโยมทั้งหลายเป็นอย่างยิ่งนั่นแหละ ยิ่งเป็นสมัยนี้ตอนนี้ ทุกอย่างก็แพงขึ้น นะ เพื่อจะได้ทำ อาหารสำเร็จหม้อหนึ่งนี้ ก็ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาละ ก็หลายตังค์นั่นแหละ ใช้เวลาหลายชั่วโมง นะเตรียมใจ เตรียมอาหารหลายวัน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงแสดงไว้ว่าผู้ที่ถวายภัตตาหารนี้ย่อมได้อานิสงส์ผลประโยชน์5ประการ
The purse.
เบอร์พระสงฆ์ ผู้ได้รับอาหาร เรียบร้อย ถึงแม้ว่าไม่ได้ฉัน อาหารอีกสัก7 วันก็ไม่เป็นไรนะ อาหารมื้อหนึ่งนี้ ยอมได้ต่ออายุถึง7 วันยอมมีอายุยืน และสำหรับพระสงฆ์ได้อายุยืน ถ้าไม่ได้ฉันภัตตาหาร ถึงเวลาฉันถ้าไม่ได้ฉันเป็นไงบ้างก็หิว เมื่อหิวหน้าตาเป็นไงบ้าง ก็ใครๆก็รู้ หิวอาหารหน้าตาก็ไม่ผ่องใสแล้ว เมื่อได้ฉันภัตตาหารเรียบร้อยเป็นไงบ้าง ก็ อาหารชะรูปของเรานี่กายของเรานี่ จะเกิดขึ้น โดยอาหารเมื่อได้ฉันภัตตาหารก็หน้าตาก็ผ่องใสขึ้นมา ที่ธรรมชาติของ รูป ธรรมชาติของกาย เมื่อได้ฉันภัตตาหารเรียบร้อยเป็นไงบ้าง ก็มีความสุขกายและสุขใจ กายก็สบาย กายก็สบายเมื่อกายสบายใจก็สบายไปด้วย ก็มีความสุขกายและสุขใจ ใครได้ ผู้ที่ฉันภัตตาหารได้ทันทีนั่นแหละ ได้ทันตาได้ผลทันตา ใครมีกำลังกายและกำลังใจ เมื่อฉันภัตตาหารเรียบร้อย ก็มีพลัง มีกำลัง กายและกำลังใจ ก็ไม่ใช่กำลังกายกำลังใจอย่างเดียวก็มีกำลังสติปัญญาเกิดขึ้นด้วย ถ้าไม่ได้ฉันภัตตาหาร ก็ จะอ่านหนังสือคงไม่ได้เข้าสมองเท่าไหร่ จะปฏิบัติธรรมก็คง ไม่ได้มีสมาธิปัญญาเท่าไหร่ เมื่อได้ฉันภัตตาหารเรียบร้อยสมบูรณ์ ก็ทำให้เกิด กำลัง สติปัญญาขึ้นมา ก็แสดงว่า ญาติโยมทั้งหลายได้ถวายภัตตาหารพระสงฆ์ก็ได้อานิสงส์ผลประโยชน์5ประการนี้แหละ น่ามีอายุยืนยาว ผิวพรรณ วรรณะผ่องใส มีความสุขกายสุขใจ มีพลังกายพลังใจ มีพลังสติปัญญา5ประการเกิดขึ้น ที่ได้รับอานิสงส์ผลประโยชน์ทันทีทันตา ก็เพราะอะไร ก็เพราะญาติโยมทั้งหลาย ได้ถวายภัตตาหาร เพราะฉะนั้นเจ้าภาพภัตตาหารทั้งหลาย ย่อมได้รับอานิสงส์ผลประโยชน์5ประการนี้เช่น กัน เราทำให้คนอื่นเดือดร้อนเราก็ต้องเดือดร้อน ทำให้คนอื่นมีความสุขเราก็ต้องมีความสุข ทำให้คนอื่นมีอายุยืน ผิวพรรณวรรณะผ่องใส มีความสุขกายสุขใจมีกำลังกายกำลังใจมีกำลังสติปัญญา เจ้าภาพทั้งหลาย ไม่ขอก็ตาม ตามธรรมชาติของธรรม ตามธรรมชาติของกรรมย่อมได้มีอายุยืนยาว เกิดชาติไหนก็ย่อมมีผิวพรรณวรรณะผ่องใส ย่อมมีความสุขกายสุขใจ ย่อมมีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาแน่นอน ภาษาบาลีเรียกว่า สติตังปากังชเนติ ทำอย่างไร ก็ย่อมได้อานิสงส์ผลประโยชน์อย่างนั้น ก็ไม่ใช่เพียงแต่เท่านี้ ศาสนาของเรา ยืนยาวจนถึง วันนี้ 2,600 กว่าปีแล้ว เพราะอะไร ก็เพราะอาหารที่แย้มทั้งหลาย ได้ถวาย แก่พระสงฆ์ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึง ปัจจุบันวันนี้และอนาคตต่อไป ศาสนาของเราก็ได้ยืนยาว ก็แสดงว่า ได้ถวายภัตตาหารนี้ ไม่ใช่เฉพาะพระสงฆ์ผู้ รับประทานจะมีอายุยาวทำให้พระพุทธศาสนา มีอายุยืนยาว ก็แสดงว่าก็ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดา นะเนื่องจากที่อยู่ที่อาศัย อยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่กลางแจ้งก็ได้ อยู่ป่าช้าก็ได้ อยู่ใต้ต้นไม้ก็ได้ อยู่ในป่าก็ได้ ก็ไม่เห็นยากอะไรละ เรื่องผ้าไตรจีวรมีชุดหนึ่งก็ใช้ได้ 20-30 ปีก็ได้ แต่เรื่องข้าวปลาอาหารนี้ถ้าไม่มีใครถวาย อันนี้ไม่ได้แน่นะ อยู่ไม่ได้แน่ เพราะฉะนั้น สัพเพสัตตาอาหารทิฏฐิกา ข้าวปลาอาหารนี้แหละ ทำให้พระสงฆ์ได้ทำหน้าที่ของตนอย่างดี สืบทอดพระพุทธศาสนา จนทำให้พระพุทธศาสนาของเรานี่ยืนยาวจนถึงวันนี้นะ 2,600 กว่าปี ก็เนื่องจากญาติโยมทั้งหลาย ศรัทธาของญาติโยมทั้งหลายได้ถวายภัตตาหาร ก็เมื่อเราได้ถวายภัตตาหาร ทีนี้จุดประสงค์ของเราก็ต้องอะไร ในชีวิตของเรานี่ตั้งแต่เกิดมา ความเกิดก็เป็นทุกข์นั่นแหละ ความแก่ก็เป็นทุกข์ มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนก็เป็นทุกข์ ก็ความตายก็เป็นทุกข์ ก่อนจะตายก็เรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้าง ความทุกข์นานาประการ เราให้มองเห็นความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ เราไม่ต้องความทุกข์อย่างอื่นนะ ความทุกข์ของกายของเรา ความทุกข์ของมีรูปนามขันธ์ห้านี้ ก็ทุกข์มากพอสมควรแล้ว นับตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเป็นทุกข์แล้ว ทุกข์ตลอดวัน ทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี ตลอดชีพ เพราะฉะนั้นเราทำบุญทำทานรักษาศีลธรรมเจริญภาวนาเมื่อไร ก็ตั้งเป้าว่าด้วยอานุภาพที่ได้ทำบุญทำทานรักษาศีลธรรมเจริญภาวนา ขอให้พ้นจากความทุกข์ เราก็ต้องมีจิตใจอยากจะพ้นจากความทุกข์จริงๆ นั่นแหละ ก็ให้ถึงที่บรมสุขพระนิพพานนั่นแหละ ทีนี้ถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว เราทำบุญทำทาน ชาตินี้ก็ไม่ลำบากหรอก ไม่มีใครทำบุญทำทานลำบากไม่มีแล้ว ก็ชาติต่อๆ ไปก็ไม่ต้องห่วง อานิสงส์ทานของเราเนี่ยนะ ส่งผลให้เรามีทรัพย์สมบัติที่สมบูรณ์ ไม่ได้เดือดร้อน เรื่องข้าวปลาอาหาร เรื่องนุ่งห่มที่อยู่ที่อาศัย ก็ทานนี้จะให้ผลแก่เรา เรามีศีลธรรมที่บริสุทธิ์ เราก็ไปเกิดที่สุคติภูมิ ไม่ต้องขอก็ได้ ตามธรรมชาติของกรรม กุศลกรรม ศีลธรรมที่เรารักษา ไปเกิดที่สุคติภูมิ ก็ย่อมมีอายุยืนยาว สุขภาพอนามัยที่แข็งแรง ถ้าได้เราปฏิบัติธรรมกันทุกวันทุกวันนี้ ก็รู้ถึงธรรมชาติของรูปของนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ชาตินี้ถ้าบารมีของเราแก่กล้าสมบูรณ์ ก็สามารถทำให้เราบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ถ้าหากว่าบุญบารมีของเรายังไม่แก่กล้าสมบูรณ์ ยังจำเป็นจะต้องเพิ่มบารมีต่อไปก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว เกิดอีกชาติหนึ่งก็ย่อมเป็นผู้มีสติปัญญา ย่อมได้บรรลุมรรคผลนิพพานแน่นอน เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านทั้งหลาย ระลึกนึกถึงคุณงามความดีที่ตัวเองได้ทำ ที่อาตมาก็พูดอยู่เสมอว่า ในชีวิตของเรานี้เราต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เราภูมิใจ ปลื้มใจได้ในชีวิตของเรา ก็เช่นว่ายกตัวอย่างเฉยๆ คุณโยมลักษณะก็ได้มาถวายภัตตาหาร ก็เป็นเวลา 30 กว่าปี ก็ไม่ใช่เฉพาะวัดเดียวนะ หลายวัดด้วย นึกถึงข้อนี้อย่างเดียวก็ นึกถึงบ่อยๆ ก็เป็นบุญบ่อยๆ นะ นึกถึงบ่อยๆ เป็นบุญบ่อยๆ จากทานะกุศลที่เราได้ถวายภัตตาหาร นึกถึงบ่อยๆ กลายเป็นจาคานุสติภาวนา เป็นการภาวนาระดับขึ้นอีกชั้นหนึ่ง อันนี้แหละเป็นการภาวนาไปด้วย ถ้าถึงเวลาวาระสุดท้ายของชีวิตของเรา ถึงแม้ว่าเราไม่ได้มีบุญอย่างอื่น นึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำอยู่ประจำ เป็นหน้าที่ปลื้มใจภูมิใจในชีวิตของเรา คิดถึงข้อนั้นอย่างเดียวก็บุญกุศลนี้ไม่ต้องขออะไรแล้ว ย่อมส่งผลให้เราไปเกิดที่ภพดีภูมิดีแน่นอน และที่ดีที่สุดก็คือวาระสุดท้ายของชีวิตของเรา ตอนที่เราปฏิบัติธรรมอยู่ทุกวันทุกวันนี้ อยู่กับการภาวนา ก็อันนี้ก็ดีที่สุดนะ สามารถทำให้เราบรรลุมรรคผลนิพพานได้ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย พยายามสร้างคุณงามความดี ก็มีบุญกุศลสักอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เป็นที่น่าภูมิใจปลื้มใจของตน ให้ท่านทั้งหลายมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง อายุยืนยาว มีโอกาสสร้างคุณงามความดี ให้บุญบารมีเจริญยิ่งขึ้น ท่านทั้งหลายรู้ถึงสัจธรรม บรรลุมรรคผลนิพพานกันทุกๆ ท่านเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ก็ต่อไปจะได้กรวดน้ำรับพรกันนะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ sappesaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sukhī dīghāyuko bhava. Niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Hotu sabbaṃ.